สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Cabal M เหมือนเดิมเนาะวันนี้จะมาบอกการทำเจาะรู costume และก็ออปชั่น costume นะครับผมก่อนอื่นให้เรามาที่เมืองพอร์ตลักก่อนนะครับผมเมื่อมาถึงเมืองพอร์ตลักแล้ว ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับที่นั่งอยู่เป็นผู้หญิงนะครับ คุยแล้วเลือกคำว่าเปิด craft shop นะครับเมื่อเปิด craft shop แล้วให้เลื่อนลงมาหาไอเทมเจาะรูของ costume นะครับจะเป็นอันนี้อันนี้ของเราจะยังซื้อไม่ได้นะครับผมมันให้ใช้อันนี้ครับซื้อ Costume Code Fragment หรือก็คือชิ้นส่วนนะครับของ costume มันเอามาจากไหนมันก็เอามาจากการเราแยกไอเทมนะครับมันก็ได้ชิ้นส่วนนั้นมา แล้วไอเทมชิ้นนี้มันได้จากไหน ตอนนี้เป็นช่วง Closed Beta มันแจกเพชรอยู่เนาะเราก็ซื้อ costume มาได้เลย ซื้อมาหลาย ๆ อันแค่ ห้า เพชรเองก็กดแยกไอเทมครับผมเมื่อแยกไอเทมนะครับมันก็จะบอกว่ามีโอกาสจะได้ Fragment หรือว่า Option Scroll นะครับสำหรับ costume มันจะมีโอกาสได้ทั้ง สอง อย่างเลย ซึ่งอันที่เราไปแลกเจาะนะครับต้องใช้ สิบ อัน เราต้องเปิดให้ได้ สิบ อันก่อน ไอเทมเจาะมันก็จะเป็นแบบนี้อ่าเมื่อเราได้ สิบ อันแล้วปั๊บเราก็ไปที่เหมือนเดิมครับ ทีนี้มันจะเป็นสีขึ้นละมาซื้อได้เลย จากนั้นก็มากดในช่องสัมภาระของเราครับ แล้วก็กดที่ไอเทมกดใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะให้หา costume เราก็ใส่ costume ที่เราจะเจาะเข้าไป โอกาสนะครับ โอกาสสำเร็จมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า ทีนี้ผมก็จะเจาะอีกรูหนึ่งอันนี้ล้มเหลวไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวผมไปซื้ออีกอันหนึ่งอ่า ผมก็จะได้ costume ที่มีรู สอง อันแล้วนะครับผม จากนั้นไป option ครับผม option ให้เราเดินมาตรงนี้ เอ็น พี ซี นะครับ จะชื่อ Core Archemist นะครับผม จากนั้นเลือกอัปเกรด แล้วก็มันก็จะมีให้เลือกอีกให้เราเลือกใส่ไอเทม option เลือก costume ของเรามาใส่ครับผม การออฟนะครับ ต้องใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเลย Option Scroll ก็คือได้จากการแยกไอเทมเมื่อกี้แหละ ที่มันจะสุ่มเป็นเศษ costume เจาะรู หรือมันจะได้ใบ option ซึ่งใบ option ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ที่มันจะสุ่มได้อ่า อย่างเมื่อกี้ผมแยกไอเทมไปแล้วเนี่ย ก็จะมีนี้ของผมบวก Attack บวกพลังโจมตี ผมจะใช้อันนี้นะครับในการยัด option เข้าไป อ่าเราก็กดใส่ไปเลยครับผม นอกจาก costume รูแล้วและใบ option แล้วยังต้องใส่ Force Core นะครับผม อ่า costume ชนิดนี้เป็นระดับ High นะครับ ซึ่ง Force Core มันก็จะมีระดับระดับ Low ระดับ High อะไรพวกนี้ ถ้าคนงงนะครับ ให้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ผมแนะนำเรื่องการตีบวกไว้ จะสอนการดูหินไว้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เข้าใจได้นะครับผม อันนี้ยิ่งเราใส่หินเยอะ มันก็จะโอกาสสำเร็จมันก็จะเยอะนะครับ และมีค่าใช้จ่ายนะครับ ใช้ ห้าแสน นะครับ เป็นเงินในเกม สิบ เม็ดเนี่ย โอกาสสำเร็จผมแค่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวจะลองดู อ่า ผมได้ละสำเร็จนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยัดอีกอันหนึ่ง เป็นช่องที่สองนะครับผม ผมได้ random มาอันหนึ่ง random มันก็จะ random นะครับ ว่าจะบวกอะไร อ่า ผมจะลองอันนี้ละกัน เหมือนเดิมครับ ยัดเต็ม สิบ โอกาส เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ random อ่า ไม่สำเร็จนะ ไม่เป็นไร เรายังเหลือ Attack อีกอันนึง ทีนี้ก็ยัดไปเลยครับอีกอันนึงนะครับผม อ่า เรียบร้อยผมได้ละ ผมก็จะได้ สอง ช่อง Attack บวก สี่สิบ นะครับผม ช่องละ ยี่สิบ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ คลิปหน้าผมน่าจะมาเกี่ยวกับการเจาะรูและ ออปชั่น ไอเทมธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ costume และก็ที่มันจะมีมากกว่านั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ